เดี๋ยวผมโดดไปหาเขาเลยนะครับ ฟึบโดนปับอ่าโดยหนึ่งดอกเลยนะตัวละครสายกลางที่สุดที่ผมคิดว่าแบบมันรับมือได้ทุกสถานการณ์แต่เดี๋ยวบอกข้อเสียก่อนเลยละกันนะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยถ้าเจอพ่อแนะนำไม่ค่อยอยากให้ไปเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแย่งธงกับพ่อไม่ได้เลย อันนี้คือคำแนะนำนะเกลียดจริงๆคือแค่พ่อดังนั้นถ้ามีพ่ออย่าไปธงนั้นจบตรงนี้ก่อนแต่สำหรับธงอื่นสามารถเล่นได้ทั้งหมดและผมมองว่าถ้าเทียบนะคือประเด็นของคลิปนี้คืออะไรใช่ไหม ตอนนี้หลายๆคนน่าจะพยายามหาตัวที่มาเล่นกับโรเจอร์หลังโรเจอร์ดึงเสร็จเอ้ยรับมือกับมันได้ฆ่ามันได้ดึงธงคืนได้แนวแนวนั้นนะครับหลังจากที่ผมเล่นมาทุกตัวเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะว่าผมมี อี เอ็กซ์ ครบทุกตัวนะครับแล้วก็ผมลงอีกช่องหนึ่งด้วยที่เป็นแนว gameplay ผมก็ลองเล่นมาหลายตัวนะเป็นคาตาคุริมันตัวเก่าอะนะหรือชอปเปอร์หรือตัวอะไรก็ตามอะสุดท้ายมัน มันอ่ะเช่นอ่ะเดี๋ยวผมยกยกตัวอย่างก่อนเอาไปอย่างแชงเนี่ยมันฆ่ามันมันขัดได้มันขัดได้ แต่มันตามไม่ได้ไอตอนที่โรเจอร์มา skill สอง warp ไปแล้วอ่ะคือมันพุ่งหนีไปแล้วอ่ะมันก็ตามไม่ทันอะไรอย่างนั้นหรือบางคนโรเจอร์อยู่แนวกันธงกว่าจะฆ่ามันได้ก็ใช้เวลาสักระยะเช่นเดียวกันและหลังจากฆ่าได้ก็ดึงธงช้าอีกผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะเออมันก็ยังดีและก็ยังเล่นได้กับอีกหลายๆตัวแต่ผมแค่ไปเที่ยวว่าหลังฆ่าเสร็จเอ้ยมันต้องดึงธงได้ด้วยนะหรือว่าถ้าฆ่าไม่ได้ก็ดึงธงแย่งแม่งเลยหรืออะไรอย่างนั้นน่ะผมเลยมองว่าไอ้ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดส่วนเหตุผลที่โรเจอร์ไม่ชอบเพราะว่าหลังจากที่โรเจอร์ดึงธงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ร่างรอเพื่อ skill ที่สอง หนึ่งทีหลังจากนั้นหลักๆเลยเนี่ยเราตีเพื่อให้มันตัดเลือดครับพอมันโดนตัดเลือดเท่านั้นแหละจบเลยเนื่องจากว่าโรเจอร์ถ้าไม่โดนเด้งเลือดถ้าเด้งเลือดมันไม่มีอะครับ ตายง่ายมากครับปัญหาคือมันมีเด้งเลือดเนี่ยคือประเด็นของโรเจอร์ดังนั้นถ้าใครมีคิดรอเล่นล่างรอได้เลยหรือยกตัวอย่างเป็นไคโดวิ่งก็ได้ เอาแค่ตัดเลือด เราใช้งานแค่นั้นนะครับขอแค่ตัดเลือดมันได้ทีเดียวเท่านั้นแหละมันเหมือนตายทั้งเป็นไปแล้วเพราะว่ามันดึงธงยังไงเลือดมันก็ไม่เด้งฮะแล้วก็ในส่วนของไคโดเนี่ยถึงสี่สิบห้าวินานมากนะครับว่ามันจะ ว่าโอ้มันตายก่อนอ่ะอ่ะเรียกง่ายๆเหอะคือถ้าโรเจอร์เด้งเลือดไม่ได้ก็ตายแบบตายถี่ๆเลยนะอันนี้คือสำหรับที่ผมไปลองเล่นมานะ ไคโดก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฆ่าได้คือขอเน้นแค่แบบตัวละครแนวตัดเลือดอ่ะตัดได้คือจบนะครับก็เอาตัวอย่างให้ดูแล้วเป็นประมาณนั้นแล้วกันส่วนที่เหลือเดี๋ยวเข้าเกมเล่นให้ดูละกันนะครับผมดังนั้นผมเลยอยากบอกว่าสำหรับแพทนี้ถ้าเจอโรเจอร์เยอะๆ หลังจากที่เล่นมานะอันนี้แค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นผมมองว่าไอเนี่ย ตอบโจทย์ที่สุดแล้วถึงแม้ว่า เราเรียกว่าเรามีสิทธิ์ฆ่าได้ด้วย ถึงฆ่าไม่ได้หลังโรเจอร์ดึงธงก็หน้าด้านดึงกลับแม่งเลย และโรเจอร์ตีเราไม่เข้านะครับ ตีไม่เข้านะ มีแค่กรณีเดียวคือมันใช้ skill ที่หนึ่งเพื่อซัดปิวเท่านั้น หรือถ้าเราเล่นเป็นร่างคิด อ่ะ อันเนี้ยคุณโดนละ ถ้าเล่นร่างคิดนี่ห้ามเล่นนะ ต้องเล่นร่างรอเท่านั้น วงเล็บว่าถ้าเจอแชงค์ อ่ะ ถ้าเจอแชงค์ก็เล่นคิดซะ ถ้ารอก็คือเล่นกับโรเจอร์ เป็นคร่าวๆประมาณนี้ ยกเว้นเล่นร่างรอแล้วเจอแชงค์เขียวตามติดแบบไม่ปล่อย อันนั้นก็เรียกว่าซวยไปนะครับ อันนั้นเรียกซวยนะ คือมัน มันแชงค์เขียวมันตามได้ <laughs> มันไม่เหมือนโรเจอร์ มันตามไม่ได้ครับ อ่ะ ว่าเป็นประมาณนี้แล้วกัน ถือว่ามาแนะนำตัวละครเนาะ ก็จะพยายามหาตัวอื่นๆอีกที่พอเล่นได้จะพยายามหามาให้แล้วกันนะ ที่เหลือเข้าเกมครับ เข้าเกมเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเจอกับตัวโรเจอร์ด้วยนะ ยังไงจะพยายามเล่นให้ดูเขาน่าจะพุ่งมาเลยว่ะ มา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 โอเค เดี๋ยวให้เขาดึงก่อนนะ skill หนึ่งชัวร์ วึบหนึ่งที่ แล้วก็ โอ้โห ติคิแน่ๆ โอเค ไม่ได้อ่ะ คือจะเล่นกับโรเจอร์ไง โรเจอร์ เล่นกับโรเจอร์ได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ย ติดแชงอ่ะ แชงมันไม่ให้ไปอ่ะ แชงมันไม่ให้ไป ไปไม่ได้ โอ้ย จะบ้าตายเนาะ คือใจหลักๆอ่ะ อยากเล่น คืออันนี้ผมเล่นแบบ มันไม่ได้ว่ะ คือเจอแชงไง และประเด็นคือเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย เมื่อกี้แม่งดักดีมากอ่ะ อ่า อยากเจอโรเจอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ อ่า เจอแล้ว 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 เดี๋ยวเราให้เขาดึงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ skill ที่สองนะครับ เนี่ย แต่ แต่ขอตัดเลือดไปก่อน ตัดเลือดไปก่อน เพื่อเลือดมันจะได้ไม่เด้งนะ ปึ๊บ เห็นปะ เนี่ย เนี่ย คือสิ่งที่โรเจอร์เกลียดที่สุดคือโดนตัดเลือดครับ พอโดนตัดเลือดเสร็จปั๊บ แม้ว่าเขาจะไปดึงได้ก็จริง แต่ว่าไม่มีประโยชน์ เพราะถึงดึงไปแม่งก็ตายอยู่ดี เห็นปะ เห็นปะ อันนี้คือสิ่งที่โรเจอร์เกลียดที่สุดนะครับ เอาละ เดี๋ยวเขาน่าจะมาใหม่นะ พยายามดัก น่าจะใช่ตัวนี้นะ โอเค โดดแล้ว วับ หนึ่งทีก่อน เดี๋ยวผมโดดไปหาเขาเลยนะครับ วุบ โดน ปับ อ่า โดยหนึ่งดอกเลยนะ อ่ะ กูขอเปลี่ยนตำแหน่งเลยแล้วกัน <laughs> คือหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะ ว่ามีวิธีนี้ด้วยนะ ไหนๆอยู่แล้วก็อยู่เลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะพยายามไปเล่นกับโรเจอร์นะครับ โรเจอร์แม่งอยู่ไหนวะ โอเค ดึงละ ดึงละ จริงๆคนกันธงอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าขอไปเล่นกับโรเจอร์ซะหน่อยนะฮะ ปึ๊บ ตัดเลือดหน่อย ตัดเลือด โอเคได้ ปึ๊บ จบ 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 กระทืบแน่เลยว่ะ อ่าโดโซโลครับ ปรับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าไปดึงธงก่อนรีบดึงธงก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทัน รีบดึงธงก่อนเดี๋ยวมันจะแพ้เอา เดี๋ยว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 โอเคว่าแล้วเชียว เรามาเราอะดึงธงเราไม่เล่นกับเธอหรอกโซโล เฮ้ยโรเจอร์กูไปไหนแล้วเนี่ย โรเจอร์กูไปไหนเนี่ย ปึ๊บโอเคสวย โรเจอร์หายไปเลยว่ะไม่เจอเลยอ่ะอ่ะแต่ว่าเอาให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะว่าสิ่งที่โรเจอร์มันไม่ชอบก็เพราะอย่างนี้แหละมันโดนตัดเลือดพอโดนเสร็จแล้วมันก็จบ เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้อูเกมนี้ได้เยอะว่ะ